เล่นตำแหน่งป่าเลยก็ได้นะครับผมนะ ตัวพี่แกค่อนข้าง เอ้ย โอ้โห โอ้โห กูโดน แล้วผมพุ่ง ได้1 kill ไปแล้วผมนี้ได้1ตัวชัวร์ แล้วผม พันพุ่งเลยแล้วกัน เชี่ยไม่รอแล้ว ไม่รอแล้ว แล้วผมตามสุดเรียบร้อยว่ะเฮ้ย สวยจัด แล้วผมสวบหนึ่งตัว สวบไป มึงไปกูเลย มึงไปกู มึงไปกู แล้วกูไป แล้วไปกู กูออก บอกเลยว่าของจริง หายเชี่ย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมอยู่ผมปอหลอดและเช่นเคยนะครับผมนะ คลิปนี้ก็อยู่เกม HOK สำหรับตัวของ Lam หรือว่าพี่หลามนั่นเองนะครับผมนะ ก็บอกเลยว่าเป็น ฮีโร่ป่าอีกหนึ่งตัวที่บอกว่า meta มากๆเลยครับสำหรับ พี่หลามนะครับผมนะ บอกเลยว่าโคตรจะเก่งและโกงมากๆนั่นเองครับผมนะ ฟาร์มไปก่อนนะผมสำหรับพี่หลามเนี่ยเป็นสาย assassin นะ ก็จะอยู่ใน jungle นี่แหละ ก็เป็นตำแหน่งฟาร์มนั่นเองครับผมนะ โอเคฟาร์มไป สำหรับ skill ของเขาเนี่ย skill แรกจะทำให้เขาเปลี่ยนร่างเป็นปลาฉลาม แล้วก็ จะทำให้
The trapped beast
เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนั่นเอง
hunter's trap.
<laughs> แล้วก็พอกดอีกทีแล้วก็จะพุ่งนะครับผม ส่วน skill 2เนี่ยจะ เมื่อใช้และโดนศัตรูเนี่ยจะทำการ ได้ passive มาก็คือพุ่งแทงพุ่งแทงนะครับผมประมาณนี้นะจ๊ะ บอกเลยว่าโคตรจะเก่ง โอเคเราได้ ulti ละ เลเวล4ละเรารอฟาร์มแป๊บนึงแป๊บนึงนะเพื่อน ไม่รู้ว่าเลนล่างจะ fight หรือเปล่า แต่ เฮ้ยมีตัวผมเปลี่ยนเป็นร่างปลาฉลาม รอสวบรอสวบ รอเอ้ยมันเหมือนมันจะไม่เล่นว่ะเดี๋ยวผมเอา creep ก่อนแล้วกันทั้งนั้นอะ โอเค ก็จะ เอ้ยเดี๋ยว ให้กูอธิบายก่อนดีน้อง โอเคเวลาเรากด skill 1เนี่ยเราอยู่ในน้ำนะก็คือบริเวณเลนกลางเนี่ย
Memories.
แบบแถบกลางๆเนี่ยคือเราจะไม่หลุดจาก skill 1นะแต่ปกติถ้าเราอยู่บนบกแล้วเปลี่ยนเป็นปลาฉลามเนี่ยคือ จะทำให้พี่แกเนี่ยหลุดจาก skill 1นั่นเองครับผม เฮ้ยบน มีไฟแล้วเนี่ย เล่นได้ไหมเพื่อนชาลอต
Trapped beast
ได้นะเนี่ย เดี๋ยวผมรอแป๊บนึง
helpless in the hunter's trap.
โอ้เขาไม่เล่นเหรอ โอเคผมเอา creep แล้วกัน ต้องการเงินเฮ้ยอย่างนี้ซวย ulti ครับผม โอ้ยากว่ะไม่ถึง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  ulti ของพี่หลามเนี่ยคือจะทำการพุ่งไปนะครับผมนะ
Both
เข้าหาศัตรูแต่มันจะ combo กับ skill 1ได้ก็คือเมื่อเปลี่ยนร่างปลาฉลามเนี่ยจะทำให้พุ่งเร็วขึ้นนะครับผมนะเวลากด ulti นะแต่ถ้า เราแบบไม่ได้เป็นร่างปลาฉลามเนี่ยก็จะทำให้แบบว่า พี่หลามแกจะพุ่งชาร์จนั่นเองครับผม โอเค <coughs> เฮ้ยสเลดติดคอ ที่ฟาร์มไปก่อนนะครับผม ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น โอเคสำหรับเซต item ในเกมนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นเซตที่ ค่อนข้างที่จะ meta เลยนะคือตัวของพี่หลามเนี่ยคือเป็นฮีโร่ที่หยิบมาได้ทุกเกม ผมย้ำว่าหยิบมาได้ทุกเกมเลยนะขึ้นอยู่กับว่าคุณจะออกไอเทมยังไงโดยปกติเนี่ยตัวของ พี่แรมหรือว่าพี่หลามของเราเนี่ยจะออกไปไอเทม damage นะครับผมนะจะพ่วงเกาะมาประมาณชิ้นหนึ่ง2ชิ้นอะไรอย่างนี้แต่สำหรับเซตไอเทมที่ผมมาใช้เนี่ยคือ ทำให้พี่แกเนี่ยอึดขึ้นมากๆแล้วก็อยู่ในวงไฟได้โคตรจะนานและแถมแบบเด้งเลือดขึ้นแบบปุ๊บปับปุ๊บปับเลยนะครับผมนะใครแบบ อยากจะเอาพี่แกไปเล่นตำแหน่งป่าเลยก็ได้นะครับผมนะตัวพี่แกค่อนข้างเอ้ยโอ้โหโอ้โหกูโดนแล้วผมพุ่ง ได้1 kill ไปแล้วผม เอ้ยผมมันเอาจริงเอาจริงเอ้ยผมไม่มี skill หนีแล้วอ่ะ เฮ้ย โอ้โหเหี้ยยื้อได้แค่นี้วะน้อง ผม PondOverlord ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมายการันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คนคลิกที่นี่เลย www.cleverpaygame.com เติม HOK วันนี้ใช้เพียงแค่ Open ID คุ้ม 3 ต่อเลยนะ 1. ส่วนลดจัดเต็ม 2. โปรโมชั่นใหม่ได้รับ Clever Coin คูณ 2 ตลอดเดือนนำไปใช้เป็นส่วนลดครั้งต่อไปได้สูงสุดถึง 25% เลยทีเดียวและ 3 นำโค้ดของผมเนี่ยปอนไปใส่ในการชำระเงินก็จะได้ส่วนลดเพิ่มไปอีกนะครับทุกคน อ๋อแล้วก็อย่าลืมสำคัญและสำคัญมากๆอย่าลืมใส่โค้ดของผมปอนในการชำระเงินนะครับผมนะเพื่อที่ทุกท่านจะได้ส่วนลดนะ เปย์คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay ครับ ฟาร์มเสร็จแล้วฟาร์มเสร็จแล้วมาแล้วครับเพื่อน ขอกลางได้ไหม ในเมื่อมีเอ้ยมันมีตัวนี้เสร็จผมเอ้ยโอ้ไม่เข้าคีบหมดทุกดอกเลย ชิงชิงชิง เจอผมชิงเดี๋ยวเจอผมชิงเดี๋ยวเจอผมชิงโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ งี้เสร็จผมงี้เสร็จผมงี้เสร็จผมเอ้ยยา โอ้ย มันเอายากจังวะไอทูรินเนี่ย แม่ง คือตัวเราไปชิ่งคีแบบเมื่อกี้ คือระยะการชิ่งเนี่ยคือแบบ มันค่อนข้างจะสั้นนะก็เลยว่า พอมันอยู่นอกระยะแล้วแบบ มันก็ลงคีบหมดเลยช็อตเมื่อกี้ <laughs> แย่จัง แต่ไม่เป็นไรครับผมได้ไป เคลียร์แล้วได้ของ damage มาละ เฮ้ยได้เนี่ย แล้วผมพุ่งแบบไม่มีอะไรมากั้นเรียบร้อยครับผมสวยจัด บอกเลย2 คิวเละ เฮ้ยตรงนั้นได้แต่ว่า ผมขอมังกรก่อน มังกรเกิดขอก่อนนะเพื่อนเพื่อนเล่นไปเลยเพื่อน ขอก่อนตอนเนี้ย เดี๋ยวจะไม่มีเงินนะจ๊ะ ฟาร์มไปก่อนนะผม โอเคเรียบร้อย เอากลางต่อครับผมเอาทุกอย่าง ทุกอย่างที่ทำให้ผมมีเงินเลย ทำให้ผมมีเงินนะผมเอาหมด ไปเลยจ้าขึ้นบนนะครับผม เฮ้ยไม่ได้วะผมกลับไปฟาร์มกันดีกว่า
The predator of the deep
มันเป็นโตโร่นะเลนบนอะ
always on the move.
ซึ่ง เอายากมันอึด มันอึดไม่ใช่อะไรหรอก
Like lightning.
ได้อยู่แต่ได้อยู่ เราค่อยๆฟาร์มไปครับผม โอ้แต่ไอโตโร่มันห้าวอ่ะ มันห้าวนะน่ะมันห้าวนะน่ะผมมาแล้วผมมาไง
Knives and memories.
แล้วผมเอาสุดตายผมบอกเลยตายงี้ตาย เรียบร้อยเฮ้ย ผมไม่ได้คิวอ่ะไม่เป็นไรครับผมเพื่อนได้ก็ถือว่าโอเค โอเคเลยแหละ <laughs> โอเค ไปตัดเลือดตัดเลือดตัดคีบหลังป้อมตัดเลือดบ้าเลยแหละ
Of the deep,
ออกกลางก่อนนะ
always on the move.
มีดเราน่าจะมาช้า เฮ้ยศัตรูหายหมดเลยหายไปไหนวะ ตีป้อมหมดแล้วกันอ้อกด skill ผิด เอ้ย เอ้ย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 กูมั่วกูมั่วกูมั่ว <laughs> กูมั่วกูมั่ว อ้าวอย่างนี้เรียบร้อยเลยครับเรียบร้อย โดนเซตหย่อสุดเตียว มาแล้ว
The trapped beast is helpless in the hunter's trap.
ยังไง ต่อ ไม่ได้วะ ไม่ได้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  รอเล่นนะผมรอเล่น
Quiet.
เอ้ยน่าจะได้ล่างแล้วเนี่ย โอเคชิวจัดชิวจัด ได้ล่างแบบชิวๆอ้าวอย่างนี้ซวยเข้าอย่างนี้ เข้าอย่างนี้เดี๋ยวซวยนะพี่บอกเลย
Only knives and
แต่โหฝั่งตรงข้ามมัน
never lie.
safe อะ ผมเข้ายากนะเกมเนี้ย ฝั่งตรงข้ามค่อนข้าง safe เลยแล้วกลับมาฟาร์มก่อนก็ได้ครับผม อย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็นเราต้องใจเย็นไว้ก่อนนะจ๊ะ เซตนี้บอกเลยว่าเป็นเซตที่ ผมว่า damage ไม่ได้จัดจ้านนะแต่ว่ายืนได้นานมากๆครับผมเป็นเซตแบบออก tank tank ล้วนแต่ว่ามี damage นะ ผมลองดูละผมไปลองเกมก่อนหน้านี้ละว่าแบบ เซตนี้แม่งใช้ได้ว่ะ top เซิร์ฟก็ใช้กันนะครับผมเฮ้ย ไม่เห็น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 ใจเย็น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  โอเคเคลียร์กลางเหรอครับผม ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น เดี๋ยวเพิ่งใจร้อนนะผม ไหวชิวอยู่เละโอเค ฟาร์มไปก่อนนะผม เราใช้ skill 1 skill 2ฟาร์มได้เลยนะปกติครับผม แต่ว่า ulti เนี่ยก็แล้วแต่จะทุกคนจะใช้นะจะใช้หนึ่งเพื่อเปลี่ยนร่างเป็นฉลามแล้วพุ่งไปแบบ พุ่งไปเลยหรือว่าจะ แบบว่าชาร์จแล้วค่อยพุ่งก็แล้วแต่ครับผมแล้วแต่จะใช้นะ
Beast is
dark ได้นะ
in the hunter's trap.
โอเคค่อยๆค่อยๆครับผม เรียบร้อยจัดว่าแจ่มอย่างนี้ผมต้องเล่นแล้วล่ะ อย่างนี้ผมต้องหาเล่น ตอนนี้ผมของเยอะมาก เอ้ยดักได้นะเนี่ย น่าจะได้ตัวหนึ่ง อย่างนี้ได้ตัวหนึ่งชัวร์ผมบอกเลย อย่างนี้ได้หนึ่งตัวชัวร์ แล้วผม พัน พุ่งเลยแล้วกันเชี่ยไม่รอแล้วไม่รอแล้วแล้วผมตามสุดเรียบร้อย บอกเลยว่าของจริงหายเชี่ยแล้วกูมาแล้วไง ยังไงต่อ แหมมีชงมีชาร์จกันดามงกัน damage เหี้ยกูไม่เข้ามึงหรอกไอสัตว์ตัวมึงอึดเกิน เอ้ยน่าจะได้กลางเนี่ย ผมไม่ได้วะคีป เฮ้ยหรือเปล่าแต่มันมาเยอะมันมาเยอะอย่างนี้มันมาเยอะอย่างนี้ ผมรอจังหวะอุ้ยโดนตัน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 ครับโดนตันใจเย็นครับผมเรารอจังหวะนะรอจังหวะรอจังหวะ รอจังหวะเฮ้ยสวยจัดแล้วผมสวบหนึ่งตัวสวบไปมึงไปกูเลยมึงไปกูไปกู แล้วกูไปแล้วไปกูกูออก แล้วผม ชิงต่อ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 เอ้ยมาดิมาดิกูเอาต่อด้วยกูเอาต่อด้วยดูเลือดก่อน แล้วผมเอาต่อแล้วผมเอาต่อชิงชิงชิงโอ้ย บอกแล้วเส้นนี้โคตรโหดอึดจัดๆครับผม บอกเลยเด้งเลือดขึ้นแรงมาก บอกเลยใครอยากเล่นแบบตัวของ Lam แล้วแบบ ยืนใน fight ได้นานๆแบบเนี้ยผมแนะนำเซต item นี้เลยบอกเลยว่าโคตรจะเก่งนะครับผม แถมยังแบบว่าทำ damage ได้ในเวลาเดียวกันด้วยเพราะว่าเกมเนี้ยคือผมออกเกราะไฟนะครับผมนะ สำหรับตัวของ item ของขวานฟาร์มเนี่ยคือมันไม่ได้ทับกับเกราะไฟนะผมลองดูละ คือมันไม่ได้ทับเหมือนของ RV ที่แบบว่า มันมีเอฟเฟกต์เดียวกันนะ ใช่ใช่ใช่ผมลองดูแล้วครับไม่ทับนะ ใครจะใช้เซตของ Lam ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็สามารถใช้ได้นะครับผมนะ โอเค ลอง skill เอ้ย อ้าวกะจะกลับไปฟาร์มแต่น้องทำอะไรอยู่ตรงนี้น้องทำอะไรอยู่ตรงนี้ยี่เสร็จพี่ ยี่เสร็จพี่เรียบร้อยครับผม โอ้แต่ไวโอแรงมากเลยวะ <laughs> ผมไม่ได้คิวอะไรเลยไวโอแรงมาก แต่เงินผมนำนะเงินผมนำแบบนำสุดๆเลย น่าจะต้องไปทำบนแล้วล่ะเอ้ยแต่เพื่อนบวกอะเพื่อนบวกอย่างนี้ผมขอละกันเรียบร้อยครับผม เฮ้ย บอกลี เคเค เคอย่างนี้เคเลยอย่างนี้โอเคเลยลากมาสวบสองตัวโคตรหล่อเท่ แม่มันอยู่ในการคำนวณของพี่อยู่ละ โคตรขี้แอคเลยเฮียกูโอเคอุ้ยบอกเลยว่าดูเลือดโคตรแรงนะครับผมนะ เอ้ย งี้เสร็จงี้เสร็จเรียบร้อยอ้าวมาเสิร์ฟต่ออย่างนี้อย่างนี้มาเสิร์ฟต่องี้มาลากไปกินคนเดียวเอ้า เวลโคตรแรงแรงเกิน <laughs> เฮ้ยจบไวมากจบไวสุดๆขอจบได้ไหมเพื่อนโอเค เรียบร้อยนะครับผมนะสำหรับเกมนี้นะครับผมบอกเลยว่า ไวโอโคตรแรงไม่ได้เกี่ยวที่อะไรกับกูเลย โอเคนะผมเป็นไงบ้างผมสำหรับเกมนี้นะก็ บอกเลยว่าตัวของ Lam เนี่ยเป็นฮีโร่ที่ เก่งมากๆสำหรับผมเนี่ยหยิบมาได้ทุกเกมเลยนะครับผมนะใครอยากจะเล่นตัวของ Lam เนี่ยก็ หยิบมาลองเล่นได้นะครับผมสำหรับเซตไอเทมที่ผมแบบ ให้ไปในเกมนี้นะก็จะอะไรประมาณนี้นะครับผมนะตอนนี้ไม่ได้ MVP ป่ะแต่ว่าคิวไปค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับผมนะก็ขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงตรงนี้นะครับผมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ผมด้วยนะครับผมเต็มใจมากเลยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจากผมด้วยนะครับผมนะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละผมแบบ พยายามลงคลิปให้ได้บ่อยที่สุดแล้วก็เว้นช่วงกับ RV นะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ bye bye ครับแล้วเจอกัน